ถึง
ก็ตอนนี้ก็
ประมาณ2 ทุ่มนะครับ
มา สังเกตการณ์นะครับ
แล้วก็ไลฟ์นู้นด้วยเหมือนกันนะครับไลฟ์นู้นที่
กับ กลุ่ม True Move นะครับที่เขาจะมาทำกิจกรรมเกี่ยวกับเรื่องของการรณรงค์
สามารถตามมาลงชื่อกับเราได้ นะครับ วันนี้เรา
ให้มีการลงชื่อเกี่ยวกับเรื่องของการ
มา เปิดตั้งจุดนะครับลงรายชื่อ
นิรโทษนะครับ
พรบนิรโทษกรรมประชาชนนะครับ
ใกล้ๆ ด้านหลังก็จะเป็นลานยะโมนะครับ
ก้าวแรกของทางออกในการแก้ไขปัญหาความขัดแย้ง
แต่น้องๆเขาจะกิจกรรมอยู่ใกล้ๆ
จริงๆแล้วความขัดแย้งในการเมืองไทยเนี่ยมันซับซ้อนมาก หนึ่งในการแก้ไขปัญหาคือเฮ้ยทำยังไง ที่เราจะสามารถ ปลอบประโลม
ตอนนี้ก็เพิ่งประมาณ 5:30 นนะครับยังไม่มีคนมามากน้อยเท่าไหร่
ดวงวิญญาณหรือว่า ปลอบประโลม
รถลาก็ยังวิ่งกันปกติแล้วก็
เปลวไฟแห่ง เสรีภาพได้
น้องๆกันก็ยังไม่ค่อยมีคนมาร่วมกิจกรรมมากน้อยเท่าไหร่
เราต้องทำให้เห็นก่อนครับว่าคนที่ออกมาพูดคนออกมาใช้สิทธิ์ตามรัฐธรรมนูญเนี่ยมันไม่มีความผิด ดังนั้นการนิรโทษกรรมประชาชนเนี่ยคือหนึ่งในก้าวสำคัญของประชาชนที่ต้องออกมายืนยันในสิ่งนี้นะฮะว่าเฮ้ยเพื่อนพี่น้องประชาชนที่เขาออกมาใช้สิทธิ์ทางการเมืองเนี่ยหรือทำอย่างผมอยู่วันเนี้ยไม่ควรมีความผิด การมารณรงค์เรื่องใดเรื่องหนึ่งที่มัน เป็นเรื่องพื้นฐานเป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับสิทธิทางการเมืองของเรามันไม่ใช่เรื่องผิดแผกกฎหมายอะไร
ได้ยินกันนะครับนะ กิจกรรมของ
ดังนั้นแล้วขอเชิญชวนทุกคนนะครับมาร่วมใช้สิทธิพื้นฐานอำนาจภายในของท่านในการลงชื่อเสนอกฎหมาย
เป็นนักศึกษา